สวัสดีครับเนาะ พี่น้องเนาะ ມື້ນີ້ຜົນຈະພາພີ່ນ້ອງທຸກคนเด้อ ไปเที่ยว เที่ยวป่าเที่ยวภูเด้อ ມື້ນີ້ຜົນຈະพาพี่น้องทุกคนไปเบิ่งถ้ำหินเนาะ อยู่แถวนี้แม่นผาสะหมอก เอ๊ะ อยู่นี่แต่ก่อนนะก็แม่นคนไทยมาอยู่เด้อ แต่ว่าหลายปีผ่านไปแล้ว ມື້ນີ້ຜົນจะมาเที่ยวป่าฮอดแถวนี้ มานอนอยู่ถ้ำนี้ โอ้ อยู่ถ้ำตัวนี้ โอ้ นี่แม่นป่าดงเยอะเนี่ยตัวนี้ เบิ่งเลย โอ้ อยู่ป่าเด้อ นี่แม่นป่าแม่นภูหมดเนี่ยนี่นะ โอ้ นี่ก็แม่นป่าแม่นภูหมด ເບິ່ງเด้อพี่น้องเนาะ ทุกคนเบิ่งเด้อ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผลเด้อ และผลจะพาไปดูหมูป่าเนาะ หมูป่า วันนี้ก็ยิงได้หมูป่าสองตัว และพี่น้องทุกคนเนาะ ก็พากันพาเดียวไปเบิ่งเนาะ แน่ หมูป่าก็อยู่หั่นแหละ แน่ อยู่นี่เด้อ หมูป่า เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งในการเด้อ เบิ่งหมูป่า โอ้ สองตัวก็ใหญ่เนี่ย ใหญ่เกินเด้อ สองตัว เบิ่งเด้อ ติดตามเบิ่ง ได้หมูป่าสองตัวเด้อนี่นะ แต่ผลมานี่ผลไม่มีที่นอน ไม่มีที่นอนแล้วผลจะมัดอยู่นอนค้างอยู่นี่ คือนี่แหละ ผลก็นอนในนี้ อยู่แถวนี้ โอ้ ถ้ำอันนี้มันใหญ่ก้อนเด้ นี่ถ้ำนี้ ทุกคนเบิ่งเด้อ ถ้ำนี้มันใหญ่ มันมาก้อน ใหญ่ขนาด มันสูงเด้ เรื่องสวนนี่ก็สวนงาม สวยดี อันนี้มันธรรมชาติ อันนี้นะ เห็นนี่เห็นธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้องามนะ สวยสวยเด้อ ช่วยติดตามเบิ่งเนาะ